สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพาทุกคนนะคะมาชิมผลบักหว้าก้นโกนนะคะ บักหว้าก้นโกนนี่หน่วยมันก็สิเป็นลักษณะดำๆ ก้นก็สิเป็นหวำๆเข้าไปนะคะ หน่วยใหญ่ อันนี้เบิ่งเด้อค่ะนี่ หน่วยซ้ำกับไอ้บลูเบอร์รี่ที่เขาขายอยู่ตามห้างน่ะนะ เนี่ยค่ะ หน่วยแตกๆแนวนี้ละแซ่บแฮง เว้าแล้วก็กินเลย <laughs> โอ้ย แซ่บ มันมืด กล้องมันมืด กล้องบ่ค่อยดีดอก หรือว่าหน่วยมันดำบุล่ะ นั่นค่ะ เห็นบ่ อืม เออ รสชาติคล้ายๆชมพู่สุก บ่เหมือนบักหว้าเลย อืม แซ่บแฮง พุ้นน่ะ เทิงๆนี่แฮงหลายค่ะ แล้วสิหักให้เบิ่งจักง่าหนึ่ง หักเลยเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเขาก็แทงยอดใหม่ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะคะ ประมาณนี้เห็นไหมเห็นไหม มันคูแล้ว หน่วยแซ่บๆนี่ก็คือหน่วยจังสี่นะคะ หน่วยแตกๆจังสี่ เห็นบ่เห็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวจับใหม่ <laughs> นี่นะคะ นี่ ลักษณะก็คือก้นเขาจะหวำๆเข้าไปจังสี่ อู้มันมันสุกแฮงเด้อค่ะนี่ มันก็เลยหน่วย มันก็เลยดำ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปฝากลูกฝากหลานก่อน ลูกหลานก็บ่เคยเห็น เขาบ่ค่อยออกมาดอก มันแดดมันร้อน เก็บไปฝาก ให้เขาได้ลองซิมเบิ่ง มื้อหน้าก็จั่งสิพาเขามาเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะ มื้อหน้าจั่งสิพามาใหม่ สวัสดีค่ะ